เออ คือบ่ตีโป่ง ให้ยายดิดตีโป่งผมให้ทรงนี้บ่ได้
เนาะ
เออ
ตีโป่งเนาะ
อ่ะ เมียผู้ว่าเนาะ
จะแลล้างก่อนแม่ในมืออันนี้
เออ เออ
เว้ย เหลือแหวน ยืมแหวนทอง
<laughs> เหลือแหวนเข้าได้อยู่อะ ไหน ฉันมาทำอะไรที่นี่อะ
ทำไมฉันแต่งชุดแบบนี้ ฉันงงมากเลยนะ
ใจเย็นๆ
แก้วนั่นเป๊ะ แก้วเป๊ะ มันจะกินเหล้าเหรอ
อ๋อ แก้ว
กำลัง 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 แป๊บ แป๊บ ถ้าบ่กินเหล้าบ่มื้อได้นี่ แม่ก็จะกิน
คู่ซี้ คู่ซี้ ดูโอ ไปไหนไปกัน
มีการโดนด้วยความเก่ง ยังอย่าบอกไปกี่ไปว่าฉันไม่แต่จะทุกการโดนมันทุกเห็น
ໄດ້ມາ ເພື່ອຊິເຂົ້າໄປເຕະບອນ.
ໂອເຄ ກະເລ່ນເບຍເຂົ້າຕ້ອງສະກີຈັດອ່ອນກ່ອນເຈົ້າໃນ.
ทำให้ไม่ดูแลไม่ติดแน่
โอ้ ดูแลเท่ากับชาวโมสกินน่ะ ก่อนเจ้าไม่ดังกันดอก ในอะ มวบในอะ มวบในอะ รับมานั่งรับ
แม่น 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 ไงอีกนะ ต้องดูแลเฮ้
ไม่ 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 ไม่
สกี้ ก่อนเจ้าให้กี้ ก่อนเจ้าหัวน้ำแดงไว้ ก่อนเจ้าตัก
จุดไว้แล้วอย่าสู้คนเด้อ
เมน เมน สั่นเลอะเลอะกัน เลอะเปรี้ยอีไน เราอยากเล่นให้มันแล้ว สามคำบ่ต้องเล่นละว่าวัน เราอยากเล่นให้มันแล้วใจเรามื้อนี้ แม่ฮีบ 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 แม่เท่าไทยพูดเลยฮีบ พ่อทำไมพูดกินแม่ อีนี่
ได้ตามที่เพิ่นว่า ตามเขาเว้าจา
สลุจิระเบอดงเนี่ย ห้ามยิ้ม ห้ามยิ้ม ห้ามยิ้มเวลาเว้าหั่น
เอาไปอีกเดี๋ยวมาปอกกุศมานไม่เบิ้ลเห็นมัน เอาไปดูแลเห็ดตลอดไป เบี้ยเท่ากันดูแลเฮ้ ไม่ปั่นเบี้ยบ้านเบี้ยเมือง รออยู่ใน เบี้ยเท่าเขาตัดชื่อนั่นน่ะ เอาแม่เท่าเราเจอกับเปรี้ยเจอกับจู้นะ ได้จะไปเบี้ยเท่าลูกไง